สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพ่อไถนานะครับ ก่อนที่จะดำนานะครับ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้เราจะดำนากันพรุ่งนี้นะครับ บ้านบนดำนาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราถ่ายแล้วเราก็จะมาเหมือนกับพรวนให้มันพร้อมที่จะดำนานะครับ ใช่ไหมเนี่ยโผล่เลย ส่วนฝั่งนี้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นนได้ดำนาแบบนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดำนาตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆ ส่วนนนน้องชายกำลังถอนต้นกล้าอยู่ ส่วนแม่ไปปลูกของน้านะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายของน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆช่วงนี้หน้านานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ของบ้านอื่นนะครับ เขาก็มาทำนากัน ก็คือวันนี้ก็คือมากันทุกบ้านนะครับ ก็คือทุกหลังคาในหมู่บ้าน แต่ว่าบางที่ก็เอามือกันบ้าง บางที่ก็ทำส่วนส่วนตัวบ้างนะครับ บนโน่นก็มีการไถนา ตรงนี้ก็มีการปั้นคันนานะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ปลูกเสร็จแล้วนะครับของพ่อ เดี๋ยวเราจะไปดู โน่นนะครับ บ้านของน้า วันนี้กำลังปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปถ่าย วิธีการดำนากันนะครับ
你这谁？我两个过去。
วิธีดำนานะครับ
这个都全部都是，我们而且不是两条大步个大钱。
อืม บรรยากาศสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ